ฟังกันชัดๆเลยนะคะ แจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้ถือสิทธิ์บัตรคนจนจะได้รับเงินหรือไม่คำตอบที่ชัดเจนอยู่ในคลิปนี้แล้ว ใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ค่ะ ล่าสุดนะหลายๆคนมีคำถามว่าเอ๊ะเราได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเราจะได้รับแจก 10,000 บาทนี้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งเกดได้หาคำตอบมาให้แล้วนะคะ โดยนโยบายเงินดิจิทัล 10,000 บาทนี้นะคะ ก็มีความชัดเจนในเรื่องของไทม์ไลน์แล้วด้วยนะคะ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีนะคะ ได้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายเติมเงินดิจิทัลไปช่วงก่อนสงกรานต์แล้วนะคะ พร้อมทั้งกับรับทราบรายละเอียดเบื้องต้นของโครงการ แหล่งเงินนะคะ เงื่อนไขระยะเวลาการเริ่มต้นของโครงการ ซึ่งประชาชนนั้นจะได้รับเงินในช่วงไตรมาสที่ 4 ของปี 2567 นะคะซึ่งจะนำข้อสรุปทั้งหมดนี้เสนอไปยังครม.ให้รับทราบภายในเดือนเมษายนนี้เองค่ะ ก็ได้มีข้อสงสัยต่างๆนะคะ แล้วก็มาตอบให้ประชาชนเข้าใจเกี่ยวกับโครงการนี้นะคะ และสำหรับเงื่อนไขของการเข้าร่วมโครงการนี้นะคะ ก็ได้มีการออกมาระบุแล้วเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยนะที่จะต้องมาเพิ่มเติมมากขึ้นค่ะ โดยการชี้แจงรายละเอียดนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 17 ข้อนะคะ โดยเฉพาะเรื่องสำคัญนั่นก็คือประชาชนที่อยู่ในกลุ่มของผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้สูงอายุจะมีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการนี้หรือไม่นะคะ โดยทั้งในรายละเอียดนะคะ การชี้แจงของพรรคเพื่อไทยได้แจ้งว่าคนถือบัตรคนจนหรือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้ใช้หรือไม่นะคะ โดยระบุคำตอบว่าลงทะเบียนได้ทุกคนนะคะ แต่ผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการจะต้องผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ขณะที่ในส่วนของผู้สูงอายุจะใช้ได้หรือไม่นะคะคำตอบก็คือสามารถเข้าร่วมโครงการได้ หากมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่โครงการกำหนดนะคะ อย่างเช่น เงื่อนไขในเรื่องของรายได้นะคะ ต้องไม่เกิน 840,000 บาทต่อปี แล้วก็เงื่อนไขในเรื่องของเงินฝากนะคะ กับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันไม่เกิน 500,000 บาทนะคะ อย่างไงผู้สูงอายุเนี่ยมีอายุเกิน 16 ปีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเงื่อนไขในเรื่องของอายุเนี่ยก็ผ่านไปได้เลยนะคะ สรุปว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์ลงทะเบียน แต่ต้องถูกตรวจสอบตามเงื่อนไขหลักๆนะคะ ก็คือรายได้แล้วก็เงินฝากด้วยนะคะทุกคน ส่วนใครที่เคยเข้าร่วมโครงการ Easy e-Receipt ของรัฐบาลไปแล้วก่อนหน้านี้ ก็ยังสามารถที่จะเข้าร่วมโครงการแจกเงิน Digital Wallet นี้ได้นะคะ ส่วนระยะเวลาในการดำเนินโครงการนั้นนะ ประชาชนและร้านค้าจะสามารถเข้าร่วมโครงการได้ภายในไตรมาสที่ 3 ของปี 67 นะคะ ก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนค่ะ ก็คือจะดำเนินการในเรื่องของการลงทะเบียนนะคะ และจะเริ่มใช้จ่ายในไตรมาสที่ 4 นะคะ ก็คือเดือนตุลาคมไปจนถึงเดือนธันวาคมปี 2567 แล้วก็ใช้สิทธิ์ภายใน 6 เดือนนะคะ ใช้สิทธิ์ได้เนี่ยในระดับอำเภอพื้นที่ที่เรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้นๆนะคะ แล้วก็รวมไปถึงการใช้สิทธิ์เนี่ยต้องใช้สิทธิ์กับร้านค้าขนาดเล็กด้วยนะคะ สินค้าที่ไม่สามารถซื้อได้นะคะ ก็ได้แก่สินค้าอบายมุขบริการนะคะ การซื้อสินค้าออนไลน์นะคะ หรือว่าการเติมน้ำมันซื้อทองอะไรแบบนี้นะคะ ไม่ได้นะทุกคนแล้วก็จะมีสินค้าเพิ่มเติมที่ทางกระทรวงพาณิชย์นะคะ จะมีการกำหนดขึ้นมาเพิ่มค่ะทุกคน ถ้าใครไม่อยากพลาดรายละเอียดเพิ่มเติมหลังจากนี้นะคะ กดติดตามกันไว้ เกดมาอัปเดตให้ฟังเป็นประจำทุกวันค่ะสำหรับข้อมูลในวันนี้นะคะ มีคำตอบให้แล้วนะคะ ว่าคนแก่และผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ก็สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้สรุปชัดเจนตามนี้นะคะใครฟังมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดแชร์ด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ